ช็ดน้ำลูกสันจมูกกับหน้าให้มันนี่แหละเขาจะเก็บไว้ให้เราพัดคอให้มัน เพิ่นเอาผ้าแพรมามัดตัว
เอออย่าตีลูกอย่าเตะลูกให้ลูกกินนมไปดึงหยานกินอีกนะเปียกแต่ละ
เอาหญ้ามาอีกแน่เกี่ยวหญ้ามาอีก
เอาเกี่ยวก็ได้ตัวเกี่ยวมีอยู่
กระสอบหนึ่งย้อนไปใส่
โอ้บนสอบนึงอยู่บนกับมี
เอาแต่หญ้าเฮานี่ก่อนก็ได้หาเฮาบ่ได้ใส่หยังมันจังปลอดภัยดี
นี่นะครับ ควายออกลูกตัวเมียนะครับ สวยมากเลย สูงใหญ่เลยนะครับกำลังฝึกกินนมนะครับออกได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ลูกมันกินนม มันกินหญ้าลูกมันกินนมตัว
เลียดออกว่าก็เลียดออกไปทางหน้าพุ่นแล้ว มันบ่มีหม่องไปแล้วเด้คำคำคุณพูดเด้อ
ออกไปแล้วล่ะ มันสูงหรอว่ามันอ่อนอยู่
เขาเขาชื่อน้องพันษาเขาชื่อน้องพันษานะ เป็นเด็กหญิงพันษา
อนาคตเป็นจะได้ผสมเบิ่ม
ทำคลอดโดยแพทย์หญิงณัฐยาภูมิชัย เนี่ยฉันจะมาเป็นแพทย์ควายหมอควายจริง ๆ แล้วฉันบอกเลยว่าจะไปเรียนมา
หมอหนุ่ยได้ล่ะเฮ็ดคลอดน่ะ หมอหนุ่ยเสกหญ้าให้กิน ไหลหลุดโลด
อยู่ไกลเลยไม่กล้าเข้าใกล้กลัวมันฝึดใส่ว่าพอเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สีแดงมันบ่ไปเห็นต้องคุณเอาหลอดไงมาใส่